สุดท้ายแล้วนะครับ ขออนุญาตส่งท้าย
มันเป็นพิธีบ่เอื้อย
ฮะ
มันเป็นพิธีบ่
ศาลเจ้าเด้ ไปศาลเจ้าเด้
อิหยังครับนี่
มือกีตาร์ครับ อัดวิดีโอ ลงคลิปเรียว โอ้ย
คลิปเลี้ยวนี่คือคลิปแท้
อิหยังคลิปเรียวคลิปแท้ โอ้ยงงอีกแล้วอิหยังอีกน้อ เลิกงานแล้วครับกำลังเก็บของกลับบ้าน ขาลาก
รักจริง มีแค่สมมุติ รักแท้หวังแต่งงาน
อะไรนั่นอะไรนั่น
มาพี่น้องกินของครับ
อันนี้นักร้องของวงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องกิน
<laughs> ได้อิหยังกินน่ะ
เอาเนี่ยหมูป่ะเนี่ยหมูหรือเนื้อป่ะ
มือนะเจ้า เมื่อยว่ะ ปวดขา
เลิกงานมาก็หิวข้าวครับ
อ่าเอาสาธยายไป
คลิปเลี้ยวไป
คลิปเอาแค่นั้นแล้วลงคลิปเรียว
คลิปเลี้ยว
อัน
วันนี้สนุกมากครับวันนี้สนุกมากครับ
แต่ว่าม่วนเดะเนาะ
พี่น้อง
เขาเจ้าสุรินทร์ พี่น้องไทยสุรินทร์เขาเจ้ามักม่วนเนาะ ม่วนเดะ
ก็จะมักมวนแห้ง
อืม แต่ตอนนี้นักร้องหิวข้าวนะคะ เราจะกินข้าว
<laughs> พี่ว่ากินปะ
บ่กินได้นั่นก็แล้วแล้ว กินโกโก้พออยู่แล้ว เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเตรียมนอน สิฮอดบ้าน <laughs> ฮอดบ้านก็ ไปเอารถอยู่เรือนหัวหน้า ขับรถกลับบ้านอีก มาจาเย้าหยอกยวนยี หน้าก็บ่ทันได้ล้างอยู่ วันนี้หน้าหนูเปื้อนเครื่องสำอางทั้งวัน เพราะว่า เพราะว่างานสองภาค สองกะ กะ กะกลางวัน กะกลางคืน ถ้าอาบน้ำเทื่อเดียวตอนฮอดบ้าน ป่านนี้แม่จ่มแล้วบ่จัก <laughs> โอ๊ย เจ็บตา สุรินทร์บรรยากาศดีแรงพี่น้อง เป็นตามาอยู่แรง บรรยากาศดีบ่แพ้ คล้ายเกือบ เกือบ เกือบส่ำส่ำกันกับมุกดาหารเลย เพียงแต่ว่าสุรินทร์บ่มีแม่น้ำโขงคือมุกดาหาร แต่ว่ามันมีต้นไม้หลายหลายมันดันบรรยากาศเย็นเย็น เตรียมตัวเดินทางกลับครับ ขะ อันผมข้างหน้าก็เป็นขาตั๊กแตนไปแล้ว กลับบ้านนี่ก็ สางบักอย่างคักเลยล่ะ นั่งเงียบเงียบแก้เมื่อย เบิ่งเขาเจ้าเก็บของพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้งานมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ปวดตา ขึ้นรถได้ก็คงจะหลับปุ๋ย แต่ก่อนสิหลับได้ก็ต้องเล่นโทรศัพท์ก่อนล่ะวะ อย่างน้อยก็ฟังเพลงเคลียร์หูเจ้าของก่อนให้ให้มันสะอาดให้มันอันนี้ เว น้ำเย็นเป็นน่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าน้ำเย็นน่ะเคย เคยเป็น มัน มันเคยมีพี่คนหนึ่งสอนตอนไปร้องเพลงอยู่ที่คันทรีคลับ เวลา เวลาเลิก ยังบ่ได้นับครับอ้าย เพิ่นใช้ไปนับทิป ตอน ตอน ตอนไอ้ ตอนร้องเพลงแล้วปึ๊บก็จะ เวลา เวลาร้องเล่นคอนเสิร์ตแล้วหรือเล่นงานอิหยังก็แล้วก็ช่าง หมอลำอิหยังแล้วก็ช่าง ขึ้นรถได้ก็สิเปิดเพลงเคลียร์หู ให้ ให้ ให้อิหยังล่ะ ให้หูมัน มันมาจำความ ความเบาที่มันเป็นปกติจั่งซี้นะ กับที่ในหูมัน มันค้างเพลงหยังมาก็มาเคลียร์เพลงที่ให้มันสะอาดสะอาด เพลงเบาเบานุ่มนุ่มจั่งซี้นะ ก็บ่รู้ว่ามันจริงหรือบ่จริงนะ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็เฮ็ดประจำ ไปนับเงินทิปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว เหรัญญิกก็อยู่นี่ นับเงินก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> นับเงินให้วงก็อยู่นี่ล่ะ
แต่ทีไม่ตั้งใจฟังเลยนะ นี่คุณยายนี้
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับ พี่น้องชาวสุรินทร์น่ารักมากๆเลย เงินทิปได้เยอะมากๆเลย สุรินทร์น่ารักแท้ๆเหรอ มีโอกาสก็อยากมาอีกนะครับ ไปละ บ๊ายบาย